ครับที่นี่นะครับคือหมู่บ้านเนินยุ้งนะครับตำบลหลังนกอำเภอสามงามนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ น้ำ เป็นสภาวะที่น้ำท่วม ทุกปีนะเป็นที่ลุ่มที่น้ำท่วมขังทุกปี แต่ว่าไม่ได้ทำลายพืช เกษตร เพราะว่าเขาทางนี้เขาจะเกี่ยวข้าวกันเรียบร้อยแล้ว
น้ำที่ไหลมาจากทางในปูนด้วยใช่ไหม
ครับ น้ำกำลังขึ้นเลย ขึ้นเยอะเลยเนี่ย
น้ำตรงไหน
ไฟไม่นะให้เห็นไฟพวก